โอ้ กัลยา มาเร็ว มากินข้าวเช้าเร็วๆ ใครจะมาก่อนเนาะ อุ้ย ใครมาก่อนเนี่ย ไพลินเหรอ อากัลยาอยู่ไหน พี่ฉวนอยู่ไหน ใครมาที่สองอ่ะ อุย กัลยาเพิ่งลุกเหรอ พี่ฉวนมาก่อนเหรอ พี่ฉวนฉวนมาเลย ขวัญแก้ว กัลยาที่สามเหรอคะ แม่อ้วน เร็วๆ ลูกมา โอ้ย ลีลาเลยเนาะ ลูกสาวเนี่ยเนาะ ใครมาเนี่ย เร็วๆ เร็วๆ เดี๋ยวไปดูพี่ไพลินมาก่อน แล้วไพลินเก่งจังเลยลูก โอ้ ไพลินเก่งจังเลย ไพลินรู้จักหอมไหม ไพลินมาหอมก่อนเร็ว มาหอมก่อนเร็ว มาหอมก่อนเร็ว โอ้ ไพลินไม่รู้จักหอม <laughs> อ่ะ ใครมาก่อนเร็ว ใครมาเนี่ย โอ้
ลูกผู้ชายพันธุ์ดี
โอ้ย พี่หอมก่อน โอ้ จนพี่ไพลินหอมก่อนเหรอคะ โอ้ <laughs> โอ้ย น่า